โอ้โห ครั้งแรกเลยครับ ในประวัติศาสตร์ครับของน้องนะครับ ก็คือยอมเข้าร้านตัดผมแล้วนะครับนะงงเลยครับนะทำการรักษากับผมเนี่ยน้องเนี่ยอายุเท่าไหร่เอ่ยเป็นเด็กผู้ชายนะครับ อายุเจ็ดขวบครึ่งครับตอนแรกที่มารักษากันเนี่ยน้องมาด้วยอาการที่ว่าเป็นออทิสติกนี่แหละครับ แต่ว่านะโอ้โหน้องนี่พูดได้แล้วครับ พูดเป็นประโยคได้แล้ว แต่ความบกพร่องทางด้านการพูดนี่ยังเห็นชัดเจนอยู่ครับว่าการพูดนั้นเนี่ยมักจะไม่ค่อยพูดเอง นะครับก็คือต้องกระตุ้นให้พูดเท่านั้นถึงจะพูดนะครับเล่าเรื่องเองเนี่ยก็เล่าเรื่องไม่ค่อยได้รายละเอียดครับ จะต้องป้อนคำถามยิงคำถามเข้าไปต้องมีการถามชี้นำเข้าไปครับถึงจะตอบได้นะครับแล้วก็เวลาเล่นกันเนี่ยยังชอบที่จะเอาปากกาไปจิ้มตูดเพื่อนนะครับนะชอบเรียงของเรียงขวดน้ำเป็นการกระตุ้นตัวเองด้วยสายตาวิธีหนึ่งนะครับนะ น้องเนี่ย ติดจอมาตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะครับนะปัจจุบันนี้เนี่ยพอโตในขนาดนี้แล้วก็ยังต้องล่อด้วยจออยู่นะสองชั่วโมงต่อวันอยู่เลยนะครับยังหยุดไม่ได้นะครับแล้วก็ เคยอยู่กับคุณย่าเองนะครับคุณย่านี่ปล่อยให้ดูทีวี นะ ก็คือมีทีวีเป็นเพื่อนเลยครับนะซึ่งมันเป็นวิธีวิถีหนึ่งเลยครับของการที่สื่อพวกนี้มาปิดบังการพัฒนาการของเด็กๆที่ยังพัฒนาการได้ไม่ดีนะถ้าดูทีวีดูจอเนี่ยตั้งแต่ตอนช่วงวัย สองขวบสามขวบเนี่ยมันปิดจริงๆครับปิดกั้นจริงๆนะครับนะ น้องอารมณ์ดีครับนะชอบวาดรูปชอบเขียนชื่อไดโนเสาร์วาดรูปมีสมาธิได้นานๆเนาะแต่ว่าความคิดที่ไม่ยืดหยุ่นความคิดที่ทำอะไรเป็นรูทีนเนี่ยมีให้เห็นเลยนะครับว่าน้องเองเนี่ยมีเรื่องราวของการที่ ไม่ยอมง่ายๆคุณพ่อไปปิดแอร์โอ้ไม่ได้ไม่ได้เขาเนี่ยต้องปิดเองไปเปิดใหม่แล้วเขาจะปิดเองเขาต้องเป็นคนปิดนะครับนะนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ยืดหยุ่นเลยนะครับก็น้องพูดภาษาอังกฤษได้ดีครับเพราะว่าคุณปู่นี่เป็นอเมริกันนะครับนะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย การกระตุ้นตัวเองก็จะมีเรื่องของการชอบกระโดด ชอบมองหางตานะครับแล้วก็ คุณหมอให้ทานยานะครับแต่ว่าคุณพ่อไม่อยากให้ทานยาเลยนะครับแล้วก็เลยมาถามหาการรักษากันด้วย TMS เนี่ยครับผมก็ออกแบบการรักษาให้ไปในช่วงแรกเป็นแบบมาตรฐานในการรักษาเลยติดตามมาสิบครั้งแรกนะครับก็พบว่า สามารถพูดเป็นประโยคได้ดีขึ้นครับผ่านไปสิบครั้งนะครับนะพูดประโยคได้ดีขึ้นครับแล้วก็มีความอยากรู้เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจะถามแม่อยู่เลยว่าแม่ไปไหนนี่นกอะไร ทำไมต้นไม้ถึงตายนะครับนะก็เรียนรู้ที่เรียนรู้แล้วก็รู้จักคำต่างๆเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับแต่ว่าเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นก็ยังมีอยู่นะครับนะ อย่างเช่นติดว่าคุณแม่อาบน้ำหรือยังทำไมยังไม่อาบน้ำนะครับนะในรูทีนประจำวันเลยนี่ก็คือกินอาหารยังซ้ำๆเดิมๆอยู่นะครับอารมณ์ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ ยังไงก็ตามก็ยังกลัวเสียงดังคือมีอาการของ เอส พี ดี อยู่บ้างนะครับนะ นอนปกติดีครับนะไปโรงเรียนก็ ไปตื่นเช้าไปโรงเรียนได้ดีนะซึ่งโปรโตคอลของการรักษานี้ผมปรับไปตั้งแต่ครั้งที่เก้าแล้วนะครับโดยเพิ่มการกระตุ้นจุดจุดหนึ่งนะที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับที่ไปช่วยควบคุมเรื่องของความซนไม่นิ่งที่ยังมีอยู่บ้างนะครับนะผ่านไปอีกสิบครั้งครับนะยี่สิบครั้งแล้วนี่เป็นยังไงบ้างครับนะ ดูนะครับว่าพูดเองได้มากขึ้นนะพอครบยี่สิบครั้งนะครับนะนะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยมาเล่าประวัติย้อนหลังให้ฟังครับว่าที่ทำผ่านมาทั้งหมดเนี่ยครบยี่สิบครั้งแล้วนี่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงไหนอย่างไรบ้างลองฟังดูนะครับนะ บอกว่าพูดเองได้มากขึ้นครับนะประโยคยาวๆเนี่ยก็พูดได้แล้วนะครับแล้วความคิดยืดหยุ่นเนี่ยดีขึ้นมากกว่าเดิมเลยนะครับนะ ที่สำคัญคือการกระตุ้นตัวเองด้วยการกัดฟันกรอดๆนะกัดฟันตอนนอนเนี่ยหายไปโดยสิ้นเชิงนะครับตั้งแต่ทำครั้งที่สิบครับนะนี่คือเล่าประวัติย้อนหลังการรักษาให้ฟังนะครับนะแล้วก็การกระตุ้นตัวเองต่างๆเนี่ยคือที่เคยมีการกระตุ้นนั้นลดน้อยลงไปมากครับไม่มีเดินไม่มีกระโดดแล้วนะครับ นะ เขย่งเขย่งเนี่ยไม่มีแล้วนะครับแต่ว่ากระโดดได้ยังมีบ้างครับนะโดยที่ลดลงไปมากเลยตั้งแต่ครั้งที่สิบห้าของการรักษานะครับนะก็แต่ว่าเรื่องของการเข้าสังคมเนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าไปกล้าเล่นกับเพื่อนสักเท่าไหร่นักนะครับจะเล่นแต่กับคนคุ้นเคยเท่านั้นเองนะครับ แต่ก่อนไม่เคยบอกชื่อเพื่อนเลยนะบอกถามหาชื่อผู้ชื่อเพื่อนเนี่ยทั้งที่พูดเป็นประโยคได้ไม่บอกเลยตอนนี้บอกชื่อเพื่อนได้ทุกคนเลยนะครับนะแล้วก็ตอบได้ครับว่าวันนี้มีการบ้านอะไรบ้างนะครับครูฝากมาบอกอะไรบ้างบอกได้แล้วก่อนหน้านี้ไม่บอกเลยนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า โอ้โหครั้งแรกเลยครับในประวัติศาสตร์ครับของน้องนะครับก็คือยอมเข้าร้านตัดผมแล้วนะครับนะงงเลยครับนะคุณพ่อแม่งงเลยอ้าวถามว่าไปร้านตัดผมกันไหมไปเลยนะครับไปเลยแล้วก็ตัดผมทรงเกรียนๆข้างล่างมาโอ้สวยงามหล่อมาเลยนะครับว่ามาเจอกันเที่ยวนี้นะครับนะนี่คือสิ่งที่ได้พบเห็นในครั้งที่ครบยี่สิบครั้งของการรักษาแล้วก็ต่อเนื่องการรักษาไปเป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ นะครับที่ออกแบบไว้ให้นะครับนี่คือน้องออทิสติกอายุเจ็ดขวบครึ่งที่มารับการรักษาถึงยี่สิบครั้งนะตอนเจอกันนี่ก็ผ่านไปก็คือประมาณสี่เดือนห้าเดือนแล้วนะครับนะก็คือ เกือบจะแปดขวบแล้วนะครับที่เจอกัน